สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ว่าว่าจะมารีวิวไข่ไดโนเสาร์กันนะคะเราแกะกันเลยค่ะมาแกะเลย เราจะมาเล่นกันดูนะคะ ค่ะทุกคน
ข้างในมีอะไรคะ
ข้างในมีนะไข่ไดโนเสาร์ข้างในมีไดโนเสาร์
ไหนมาดูสิ
มีโลกกับไดโนเสาร์ค่ะ
อ่ะออกมาเลยค่ะ
ออกมาแล้วค่ะ
โอ้โห ว้าว โอ้โหมาคิดว่ามันจะมีไดโนเสาร์ตัวเล็กๆ ไหนดูสิ มีอะไรบ้าง อ่าพี่วาแกะเลย
แกะเลย แกะไม่ได้ไม่ได้
โอ้อันนี้มันเป็นต้นไม้เหรอคะ
ใช่
โอ้โห
รถรถด้วย อุ้ย ต้นไม้ด้วยต้นไม้เลย
เจอเขาด้วย
โอ้โห นี่มันมีแผ่นนี้แผ่นหนึ่ง อ่ะพี่วาหยิบออกมาลูก
อุ้ย อ่า
มีเขาของตัว
เราต้องเล่นยังไงเนี่ย
มีเขาของตัวด้วย
เราต้องแข่ง
เอ้ย มีไดโนเสาร์สองตัว มีตั้งกี่ตัวนี่ตัวนี้
อันนี้สาวเยอะ
นี่ นี่ เยอะแยะเลย นี่ก็เป็นแผนที่ค่ะ
ดูนะ
นี่ไดโนเสาร์นี้
อ่ะอันนี้ไม่มีหัวเนี่ยอันนี้ไม่มีหัว เนี่ยไม่มี
นี่ เดี๋ยวมาตั้งไดโนเสาร์ให้เพื่อนๆดู พี่เอาแผนที่มาฝั่งนี้ลูก เพื่อนๆจะได้ดูด้วย
อ่านี่ดูสิคะเพื่อนๆ
มาประกอบกันค่ะ
ค่ะ
อ่า ตั้งไดโนเสาร์ให้เพื่อนๆดูก่อน
นี่ค่ะอ่า
สวัสดี ฉันชื่อไนโนราบาแชกันนะ ฉันชื่อเบเดปีซีบีเคนี้ เราจะมาวิ่งแข่งกันกันเลยนะ ฉันนั่นแหละถึงเส้นชัยก่อน ฉันนั่นแหละถึงเส้นชัยก่อน เย้ฉันถึงโอ้ฉันตายแล้วฉันโดนเผาแต่ เรามาเล่นกับตัวอื่นกันไปลุย นี่ตายแล้วนะตายแล้ว ตัวอื่นบ้างนี่ หนึ่ง สอง สาม สวัสดีจ้ะสองคนก็จะมาวิ่งแข่งกันนะ เราก็ทำกันเลยจ้า วันนี้ชื่อไดโนฟอรัสมามานะจ๊ะคนนี้ชื่อไดโนฟอรัสมิลานะจ๊ะ เรา จะมา วิ่งแข่งกันจ้าเลย
โอ้โห
คนที่ตายกันแล้วเย้ชนะ เออตอนนี้ตายกันแล้วตายตายตาย แล้วตัวใหม่กันเลยค่ะเพื่อนๆ เราสวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้ เราสองคนก็จะมาวิ่งแข่งกันคนนี้ชื่อไดโนฟอรัสมิลานะจ๊ะคนนี้ชื่อไดโนฟอรัสวาวานะจ๊ะเราจะมาวิ่งแข่งกันกันเลย โอ้ยฉันตายแล้ว เย้ฉันชนะ มาเล่นต่อไปกันเลย สวัสดีจ้ะ ฉันสองคน ก็จะมาโอ้ย หูไดโนเสาร์
ค่ะวิ่งไหนกันนะนุ่นจะ
โอ้โห
ตั้งใจแล้ว
มิลาพาเล่นไดโนเสาร์
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เรา จะมาพาเพื่อนๆมาเล่น ไดโนเสาร์นะคะ นี่เลย
นี่เธอพี่วันนี้นี่เธอไม่อยาก
นี่นะคะเราเทออกมาแล้วเรามันก็จะเป็นแบบนี้ ดูไหมคะ
มากำลังคิดอยู่ว่ามันต่อยังไงเนี่ยเล่นยังไงนะ
ใช่ มันเป็นยังไงนะคะมีต้นไม้หลายต้นนะเนี่ย
อืม
อืมอยากเอาตัวนี้ค่ะ
นี่นะคะดูดูไดโนเสาร์ นะคะเราจะแบ่งชิ้น
มีแค่สองตัวเลย
นี่นะเราตัวลูก
โอ้โห
อ่าเราจะนับนะคะว่าคนไหนได้คนไหนอะหนึ่งสองสามสี่
อ่า
หนึ่งสอง สามอ่ะเวลาบ้าง หนึ่ง สอง สามสามค่ะ มีไดโนเสาร์สีส้มด้วย
พี่พี่บาบา เธอตัวไหน
เอาจริง
ในไข่ไดโนเสาร์มันให้ทั้งแผนที่แล้วก็ยังมีรถมีอะไรคะพี่วา
มี นี่นะคะ
เฮลิคอปเตอร์
ใช่
โอ
ดู
้
มีไดโนเสาร์ด้วยค่ะ
เยอะแยะเลยว้าวมาแล้วไดโนเสาร์ของเรา เรา
มีตัวนี้ด้วยนะคะมีตัวนี้ด้วยนะคะนี่ของพี่ยาค่ะ
แล้วมันจะ มันต้องเล่นยังไงอ่ะ
นี่ของพี่ยาค่ะนี่ของพี่ยานี่ของพี่ยา
เราก็ ขับรถไปค่ะขับรถไปดูไดโนเสาร์ตัวต่างๆแล้วก็
ตัวพี่ยาค่ะตัวอันนี้
ดูเทียบนะคะว่า
อู้ จะจนใหญ่
โอ้ จะถึงแล้ว
ไดโนเสาร์ตัวไหนมันเหมือนในรูปแล้วก็เอาไว้ตรงนั้นค่ะ
เอ้ย
ลองดูสิคะอันนี้เหมือนตัวไหนเอามาไว้เลยค่ะ
เอ้ยเหมือนตัวเดียวคอยาวเว้ยตัวนี้
อ่าวางไว้เลยค่ะวางไว้ตามจุดต่างๆแล้วรถจะขับ ดูไดโนเสาร์ไปเรื่อยๆนะคะ โอ้จริงด้วยจริงด้วย
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อุ้ยตัวนี้ไว้นี่
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี
ตัวนี้ตัวนี้อุ้ยตัวนี้ไว้นี่
้ตัวนี้ตัวนี้ ตัวตัวนี้ไว้ตัวไหน
ไหน
แล้วตัวนี้ล่ะ
ไหนมามาดูสิ นี่ไดโนเสาร์เข้ามาอยู่ในเขตแดนของแผนที่แล้ว
โอ้ย
นี่
โอ้ย
อ่า ให้มิลากับพี่โอวาเลือก รถคนละคันใครจะเอาสีอะไรคะ
หนูจะเอาสี
อ่ะหลับตาหยิบกันดีกว่าดีไหมหลับตาหยิบกัน อ่ะอ่ะมิลาหลับตาแล้ว โอเคได้ไปคนละคันค่ะของพี่วาสีอะไร สีอะไรคะ
สีส้ม
สีส้มของมิลาสีอะไรคะ แดง โอเค เราจะขับผ่านไดโนเสาร์ดูซิว่า ตัวไหนจะกินรถเข้าไปนะคะ
หนึ่ง
สอง เริ่มได้วิ่งอุ้ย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 ไดโนเสาร์กินรถเลยเหรอ โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นโอ้โอ้โอ้
มันหมด
ใหม่เมื่อกี้ผิดกติกาค่ะเด็กๆขับแต่รถนะคะของพี่วาสีส้ม
ของเราพังค่ะ
ของมิลาสีแดง ไหนโชว์ท่านผู้ชม อาเป่ายิงฉุบใครจะมาก่อน
ยาวยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงจบ
พี่ว่าชนะค่ะอ่าพี่ว่า อยู่จุดตั้งต้นเลยค่ะ
ดันยิงยาบ้าบ้าบ้ายังจับ
พี่ว่าเข้ามาแล้วค่ะเข้ามาแล้วค่ะเข้ามาแล้วค่ะโอ้รอดพ้นรอดพ้นไดโนเสาร์ตัวตัวแรกนะคะโอ้โอ้โอ้ผ่านดงไดโนเสาร์มาเยอะเลยค่ะดงไดโนเสาร์มาเยอะเลยค่ะโอ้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 อู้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 ไดโนเสาร์กำลังจะตามกินนะคะไว้ไว้ไว้เข้าเส้นชัยไปแล้วค่ะสองสามมิลามาแล้วค่ะเอาผิดทางค่ะผิดทาง ตกเหวค่ะตกเหวเอาใหม่เอาใหม่ มิลามาโอ้ no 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 เริ่มได้ค่ะรถมิลามาแล้วค่ะโอ้โหจะโดนไดโนเสาร์กินแล้วค่ะ เอารถรถลอยได้ไม่ได้นะคะรถรถมานี่ค่ะรถมานี่รถมานี่ค่ะรถมานี่ค่ะโอ้ยเข้าเส้นชัยยังโอ้ขอโดนไดโนเสาร์กินก่อน ขอโดนกินไดโนเสาร์ลอยติดปีก เจ้าลอยไม่รอดพ้นแน่ ว้าตาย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 โอ้ยข้ามีพักพวกมาไหม โดนกินโดนกินนะโดนเหยียบไว้ ไอ้ตัวนี้มาแล้วอ๋อ โอ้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  โดนกินโดนกิน โอ้โดนรถเหยียบโดนรถเหยียบตาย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 
อันนี้
อ่าอันนี้ป้างเหรอว้าย โอ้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  ขออยู่บนหัววินาหน่อยโอ้ว้ายตายหนึ่งสองสามมาแล้วมาแล้ว โอ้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  ตาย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 
เอา
ไม่
เอา
โอ้ยไดโนเสาร์ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะไดโนเสาร์ไม่เหลือแล้วค่ะไดโนเสาร์โดนรถทับค่ะ bye bye
บ๊ายบาย บ๊ายบา ย
bye bye โอ้โหไปแล้วไปแล้ว โอ้รถรถรถพา พาพาชมไดโนเสาร์โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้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 มาทั้งตัวมาทั้งคนมาทั้งไดโนเสาร์โอ้
อ๋อ
โอ้ ว้าย ดุร้ายมากเลยเนี่ยเนี่ย ดุร้ายมากเลย มันกำลังจะมากิน
กินอะไร
คนที่อยู่ในรถอยู่มีหลายตัวมากเลยนี่ รถจะขับไปแล้วนะ ดูสิ ว่ารถจะรอดพ้นไหม ไปแล้วค่ะรถคันนี้จะรอดพ้นไหมว้าวจับฉันไม่ได้หรอก ว้าวว้าวเอานี่พี่ว่าขับตามมามามาเร็ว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 ดองไดโนเสาร์แล้วเนี่ยโอ้ ไดโนเสาร์หมดโอ้โอ้ โอ้ คือดินแดนของไดโนเสาร์ มีมากมายเลย ไดโนเสาร์ดุร้ายมากพอได้มีใครขับรถผ่านเข้ามา มันจะกิน วันหนึ่ง มันก็มีรถขับผ่านเข้ามา มีรถขับผ่านเข้ามา ไดโนเสาร์เริ่มได้กลิ่น กลิ่นเหมือนกลิ่นคนเลย พี่วาช่วยกันไดโนเสาร์นี้ให้ออกมาหน่อย เตรียมไปกินคนกัน
ยืดยืดยืด
เจ้า ต้องโดนกินแน่นอน ไม่รอดไม่รอด โอ้ยรถแรงเยอะ ไดโนเสาร์อาศัยอยู่ในป่าใหญ่แห่งหนึ่ง ไดโนเสาร์พวกนี้เป็นไดโนเสาร์ที่กินพืช อุ้ยหาของกินดีกว่า อร่อยมากเลย เธอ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  เธอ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  เธอเธอเธอ มากินพืชกับฉันหน่อยได้เลยได้เลย ไปกัน อร่อยดีนะเธอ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 ชวนเพื่อนมาอีกเธอเธอ เอาเราวะจับตัวนี้ไปไปกินพืชด้วยกันนะ
หนูไม่อยากจับตรงนี้
เอามีนาจับตัวนี้มาเร็วมาเร็ว เอามาเร็วโอ้โห ใบคงจะหมดแน่เลยต้นนี้น่ะอุ้ยโอ้ย เอากินต้นนี้แทนกินต้นนี้แทน โอ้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 กินหมดต้นแล้วโอ้อิ่มแปร่ นอนสบาย นอนสบายค่ะ
ไม่อยากขอดาตัวไปก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์กันให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย ไม่อยากขอลาตัวไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย